สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 นะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมา เรียนในหัวข้อสุดท้ายนะคะ คือโจทย์ปัญหาเศษส่วนนะคะ วันนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบเศษส่วนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้ดูคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ
ดีค่ะ วันนี้พี่จะพาทุกคนไปพบกับบทเรียนโจทย์ปัญหาการบวกเศษส่วนกันค่ะ เอ๊ะ นั่นวินกับคุณพ่อกำลังจัดเตรียมอะไรวุ่นวายเลยนะคะ เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าค่ะ
พ่อครับ พ่อทาสีใกล้เสร็จหรือยังครับ
วันเสาร์พ่อทาสีได้เศษ4/8ของห้อง วันอาทิตย์พ่อทาสีได้อีกเศษ3/8ของห้องจ้า
เอ๊ะ รวมแล้ว2วันพ่อทาสีได้เท่าไหร่กันนะ การแก้โจทย์ปัญหาจะมีอยู่4ขั้นตอนคือ ขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหา ขั้นวางแผนแก้ปัญหา ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา และขั้นตรวจสอบ โจทย์ข้อนี้มีอยู่ว่าวันเสาร์พ่อทาสีได้เศษ4/8ของห้อง วันอาทิตย์พ่อทาสีได้อีกเศษ3/8ของห้อง รวมแล้ว2วันพ่อทาสีได้เท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือวันเสาร์พ่อทาสีได้เศษ4/8ของห้อง วันอาทิตย์พ่อทาได้อีกเศษ3/8ของห้อง สิ่งที่โจทย์ถามคือรวมแล้ว2วันพ่อทาสีได้เท่าไหร่ จากรูปบาร์โมเดลจะแสดงวิธีทำได้ดังนี้ครับ วันเสาร์พ่อทาสีได้เศษ4/8ของห้อง วันอาทิตย์พ่อทาได้อีกเศษ3/8ของห้อง รวมแล้ว2วันพ่อทาสีได้เศษ4/8บวกเศษ3/8เมื่อเป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ให้นำตัวเศษมาบวกกันโดยมีตัวส่วนคงเดิม ได้เป็นเศษ4บวก3ทั้งหมดส่วน8ได้ผลบวกเท่ากับเศษ7/8ของห้อง ดังนั้นรวมแล้ว2วันพ่อทาสีได้เศษ7/8ของห้อง จากนั้นเรามาตรวจสอบคำตอบโดยหาผลต่างของพื้นที่ที่พ่อทาสีทั้งหมดกับพื้นที่ที่ทาสีได้ในวันเสาร์คือเศษ7/8ลบด้วยเศษ4/8เท่ากับเศษ3/8ดังนั้นพื้นที่ที่ทาสีได้ในวันอาทิตย์เท่ากับเศษ3/8ของห้อง แสดงว่าคำตอบที่หาได้ถูกต้อง โอ้โห ก็ทาสีใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมล่ะครับ
ใช่แล้วล่ะ เออ แล้ววินขุดแปลงผักสวนครัวให้พ่อไปถึงไหนแล้ว
วันเสาร์วินขุดแปลงผักสวนครัวได้เศษ1/6ของแปลง วันอาทิตย์ขุดได้อีกเศษ4/12ของแปลง รวมแล้ว2วันวินขุดแปลงผักสวนครัวได้เท่าไหร่
วันเสาร์วินขุดแปลงผักสวนครัวได้เศษ1/6ของแปลง วันอาทิตย์ขุดได้อีกเศษ4/12ของแปลง รวมแล้ว2วัน วินขุดแปลงผักสวนครัวได้เท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ วันเสาร์วินขุดแปลงผักสวนครัวได้เศษ1/6ของแปลง วันอาทิตย์ขุดได้อีกเศษ4/12ของแปลง สิ่งที่โจทย์ถามคือ รวมแล้ว 2วัน
ต่อไปรูปสี
วินขุดแปลงผักสวนครัวได้เท่าไหร่ จากรูปบาร์โมเดลจะเห็นว่าจะต้องใช้วิธีการบวก จึงสามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ครับ วันเสาร์วินขุดแปลงผักสวนครัวได้เศษ1/6ของแปลง วันอาทิตย์ขุดได้อีกเศษ4/12ของแปลง รวมแล้ว2วัน วินขุดแปลงผักสวนครัวได้เศษ1/6บวกเศษ4/12เมื่อเป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ให้ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน จึงต้องทำเศษ1/6ให้มีตัวส่วนเป็น12 โดยนำ2ไปคูณเศษ1/6ทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เป็นเศษ1คูณ2ส่วน6คูณ2 1คูณ2ได้2 6คูณ2ได้12 จะได้บาร์โมเดลแบบนี้ครับ เมื่อมีตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้เรานำตัวเศษมาบวกกันได้เป็นเศษ2บวก4ทั้งหมดส่วน12 ได้ผลบวกเท่ากับเศษ6ส่วน12 ซึ่งทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ โดยนำจำนวนนับ6มาหารทั้งเศษและส่วนจึงได้เท่ากับเศษ1ส่วน2ครับ ดังนั้นรวมแล้ว2วัน วินขุดแปลงผักสวนครัวได้เศษ6ส่วน12หรือเศษ1ส่วน2ของแปลงครับ
จากนั้นเราก็มาตรวจสอบคำตอบโดยหาผลต่างของเนื้อที่แปลงผักที่ขุดได้ทั้งหมดกับเนื้อที่แปลงผักที่ขุดได้ในวันอาทิตย์คือเศษ6ส่วน12ลบด้วยเศษ4ส่วน12เท่ากับเศษ2ส่วน12หรือเศษ1ส่วน6ดังนั้นเนื้อที่แปลงผักที่ขุดได้ในวันเสาร์เท่ากับเศษ1ส่วน6ของแปลงแสดงว่าหาคำตอบที่หาได้ถูกต้อง
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะให้นักเรียนดูคลิป การโจทย์ปัญหาการลบเศษส่วนนะคะ
ที่จะมาสอนแก้โจทย์ปัญหากันค่ะ การแก้โจทย์ปัญหานั้นมีอยู่ 4 ขั้นตอนคือ ขั้นทำความเข้าใจปัญหา หรือวิเคราะห์ปัญหา ขั้นวางแผนแก้ปัญหา ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา และสุดท้าย ขั้นตรวจสอบค่ะ โจทย์มีอยู่ว่า พีชซื้อน้ำตาลจากร้าน เศษ4ส่วน6ของกระสอบ และซื้อแป้งขนม เศษ4ส่วน12ของกระสอบ พีชซื้อน้ำตาลมากกว่าแป้งขนมเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์กำหนด คือ พีชซื้อน้ำตาลจากร้าน เศษ4ส่วน6ของกระสอบ และซื้อแป้งขนม เศษ4ส่วน12ของกระสอบ สิ่งที่โจทย์ถามคือ พีชซื้อน้ำตาลมากกว่าแป้งขนมเท่าไหร่ จาก bar model จะแสดงวิธีทำได้ดังนี้ พีชซื้อน้ำตาลจากร้าน เศษ4ส่วน6ของกระสอบ ซื้อแป้งขนม เศษ4ส่วน12ของกระสอบ พีชซื้อน้ำตาลมากกว่าแป้งขนม เศษ4ส่วน6ลบด้วยเศษ4ส่วน12 เมื่อเป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ให้ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน จึงต้องทำเศษ4ส่วน6ให้มีตัวส่วนเป็น 12 โดยนำ2ไปคูณเศษ4ส่วน6ทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เป็นเศษ4คูณ2ส่วน6คูณ2ลบด้วยเศษ4ส่วน12 4คูณ2ได้8 6คูณ2ได้12 จะได้บาร์โมเดลเป็นแบบนี้ เมื่อมีตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้เรานำตัวเศษมาลบกัน ได้เป็นเศษ8ลบด้วย4ทั้งหมดส่วน12ได้ผลลัพธ์เท่ากับเศษ4ส่วน12ซึ่งทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยนำจำนวนนับ4มาหารทั้งเศษและส่วน จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน3ดังนั้นพีชซื้อน้ำตาลมากกว่าแป้งขนมเศษ4ส่วน12หรือเศษ1ส่วน3ของกระสอบ เมื่อได้คำตอบมาแล้ว เราก็ต้องตรวจสอบคำตอบ โดยหาผลบวกของปริมาณน้ำตาลที่มากกว่าแป้งขนม กับปริมาณแป้งขนม คือเศษ4ส่วน12บวกเศษ4ส่วน12เท่ากับเศษ8ส่วน12หรือเศษ4ส่วน6หรือเศษ2ส่วน3ดังนั้น ปริมาณน้ำตาลเศษ4ส่วน6ของกระสอบ แสดงว่าคำตอบที่หาได้ถูกต้องค่ะ เป็นอย่างไรคะ แก้โจทย์ปัญหาการลบเศษส่วนกันได้ไหมเอ่ย ถ้าน้องๆวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์ถาม หาวิธีคิด เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีทำได้ถูกต้อง น้องๆก็จะได้คำตอบของโจทย์ปัญหาการลบเศษส่วนค่ะ
ค่ะ ต่อไปเรามาทำในหนังสือเรียนหน้า 45 กันนะคะ ดูโจทย์เลยนะคะ ผ้าผืนหนึ่งยาว6เศษ1ส่วน4เมตร ใช้ตัดเสื้อไป1เศษ3ส่วน8เมตร เหลือผ้ากี่เมตร ขั้นตอนแรกให้นักเรียนทำความเข้าใจโจทย์นะคะ ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้ และให้เราหาอะไรนะคะ ข้อนี้ให้หาว่าเหลือผ้ากี่เมตรนะคะ เมื่อกำหนดมาว่าผ้าผืนหนึ่งยาว6เศษ1ส่วน3เมตร ใช้ตัดเสื้อไป1เศษ3ส่วน8นะคะ วิธีคิดนะคะให้นักเรียนวาดบาร์โมเดลนะคะ ผ้าผืนหนึ่งยาว6เศษ1ส่วน4เมตรนะคะ นี่คือทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วตัดไป ใช้ตัดเสื้อไปนะคะ ก็คือ แบ่งไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เหลือนะคะ ข้อนี้ นักเรียนคิดว่าประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ใช้การบวกหรือการลบคะ ให้หาส่วนที่เหลือ แสดงว่าเป็นการ ลบใช่ไหมคะ วิธีทำนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็น จำนวนคละ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ ผ้าผืนหนึ่งยาว6เศษ1ส่วน4เมตร เปลี่ยนให้อยู่รูปของ เศษเกินนะคะ ก็จะเป็น25ส่วน4นะคะ แล้วก็ ใช้ตัดเสื้อไป1เศษ3ส่วน8เปลี่ยนให้อยู่รูปของเศษเกิน8คูณ1นะคะ ได้8แล้วบวกอีก3ก็จะเป็น11ส่วน8เมตร เหลือผ้าเท่าไหร่นะคะ เรานำเศษเกิน ที่ได้เอามาลบกันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวส่วนมันไม่เท่ากัน เราต้องเปลี่ยนส่วนให้มันเท่ากันก่อนนะคะ เปลี่ยน 25ส่วน4ให้มีส่วนเป็น8ทำยังไงคะ นำ2มาคูณ นำ2มาคูณนะคะ นำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะเป็น50ส่วน8แล้วก็ลบกับ11ส่วน8จะเป็น39ส่วน8ซึ่งอยู่ในรูปของเศษเกินต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นจำนวน คละ นำ8ไปหา39ได้4เหลือเศษ7ก็จะเป็น4เศษ7ส่วน8เมตรคำตอบที่ได้คือเหลือผ้ายาว4เศษ7ส่วน8เมตรนะคะ อันนี้คือ ตัวอย่างนะคะต่อไปนะคะ ลองมาทำโจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่1มีน้ำผึ้ง เศษ2ส่วน5ลิตรนำไปผสมยา เศษ1ส่วน10ลิตรเหลือน้ำผึ้งเท่าใด เราลองวาดเป็น แผนภาพมาบาร์โมเดลนะคะ น้ำผึ้งเศษ2ส่วน5ลิตร ลองให้สี่เหลี่ยมนี้แทน แทนน้ำผึ้งนะคะ เศษ2ส่วน5ลิตรคือทั้งหมด5ส่วนมีอยู่2ส่วนนะคะ นำไปผสมยาก็แสดงว่า ต้องแบ่งจากที่มีอยู่เนี่ย ไปเศษ1ส่วน10ก็ต้องแบ่งทั้งหมดให้ได้10ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เหลือ จากภาพ แสดงว่าข้อนี้ถ้าเราจะหาคำตอบ ว่าส่วนที่เหลือคือเท่าไหร่ควรใช้วิธีอะไรคะ ใช้วิธี ลบ2บรรทัดแรกจะเป็นเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะคือกำหนดมาว่ามีน้ำผึ้งเศษ2ส่วน5ลิตร นำไปผสมยาเศษ1ส่วน10ลิตร เหลือน้ำผึ้งเท่าใด เราก็ต้องนำเศษ2ส่วน5ลบด้วยเศษ1ส่วน10แต่ส่วนไม่เท่ากันต้องเปลี่ยนส่วนให้มัน เท่ากันซะก่อนนะคะเปลี่ยนจาก5ให้เป็น10นำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจากเศษ2ส่วน5ก็จะเป็นเศษ4ส่วน10ก็จะเป็นเศษ4ส่วน10ลบกับเศษ1ส่วน10ได้เท่ากับเศษ3ส่วน10เพราะฉะนั้นเหลือน้ำผึ้งอยู่เศษ3ส่วน10ลิตร ทันไหมคะ ต่อไปข้อที่2จิราพรซื้อไก่1เศษ1ส่วน5กิโลกรัม ซื้อไก่มากกว่าปลา เศษ3ส่วน10กิโลกรัมจิราพรซื้อปลากี่กิโลกรัม เราลองวาดเป็นแผนภาพบาร์โมเดลนะคะ ไก่1เศษ1ส่วน5กิโลกรัม ซื้อไก่มากกว่าปลาแสดงว่าปลาต้องเป็นไงคะต้องน้อยกว่า ไก่ ปลาต้องน้อยกว่าไก่นะคะ อันนี้ไก่มากกว่าปลาอยู่เศษ3ส่วน10กิโลกรัมแสดงว่าส่วนที่เกินมาตรงนี้จะเป็นเศษ3ส่วน10กิโลกรัมใช่ไหมคะ เราจะหาว่าปลากี่กิโลกรัม หาตรงส่วนนี้นะคะทำยังไงคะ ก็ต้อง นำ ทั้งหมด1เศษ1ส่วน5กิโลกรัมลบออกไป3ส่วน10กิโลกรัม บรรทัดแรกนะคะจิราพรซื้อไก่1เศษ1ส่วน5กิโลกรัมให้เราเปลี่ยนจากจำนวนคลาให้เป็นเศษเกิน เป็นเศษ6ส่วน5กิโลกรัมนะคะ ซื้อไก่มากกว่าปลาเศษ3ส่วน10กิโลกรัม ซื้อปลาเท่าไหร่ นำเศษ6ส่วน5ลบออก เศษ3ส่วน10ส่วนไม่เท่ากันเปลี่ยนให้มันเท่ากันเปลี่ยนจาก ส่วน5ให้เป็นส่วน10โดยนำ2มาคูณนะคะ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะเป็น เศษ6ส่วน5เท่ากับ12ส่วน10เราเขียนแทน เขียนแทนเศษ6ส่วน5ด้วย12ส่วน10นะคะ12ส่วน10ลบไป เศษ3ส่วน10ได้เท่าไหร่คะ ได้เศษ9ส่วน10กิโลกรัม เพราะฉะนั้นจิราพรซื้อปลาเศษ9ส่วน10กิโลกรัมก็คือส่วนตรงนี้จะเป็นปลาเนี่ยเศษ9ส่วน10กิโลกรัมนะคะ ทำได้ไหมคะ ทันไหมคะ นักเรียนทำลงไปในหนังสือเรียนเลยนะคะ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3วันแรกบอยวิ่งได้ เศษ2ส่วน7ของระยะทางทั้งหมดวันที่2บอยวิ่งได้เศษ8ส่วน21ของระยะทางทั้งหมดวันใดวิ่งได้ระยะทางมากกว่าและมากกว่ากันเท่าใด นักเรียนก็วาด แผนภาพนะคะ เศษ2ส่วน7แล้วก็เศษ8ส่วน21สี่เหลี่ยม1รูปเนี่ยถ้าเราแบ่ง7ส่วน แล้วระบายสี2ส่วนก็คือแทนเศษ2ส่วน7อันนี้คือระยะทางทั้งหมดนะคะ7ส่วนวันแรกวิ่งไปแล้ว2ส่วน วันที่2วิ่งได้เศษ8ส่วน21ระยะทางทั้งหมดก็คือเราต้องแบ่ง ระยะทางทั้งหมดออกเป็น21ส่วนจะเห็นว่า วันที่2เนี่ยวิ่งได้มากกว่าวันแรกนะคะคำถามเนี่ยถามเรา2อย่างคือวันใดวิ่งได้ระยะทางมากกว่าและมากกว่ากันเท่าใด คำตอบแรกที่เราจะตอบได้คือวันที่2จะวิ่งได้มากกว่านะคะต่อไปจะมาหาว่ามากกว่ากันเท่าไหร่ก็คือหาส่วน ตรงนี้นะคะตรงเนี้ย ถ้าเป็นตรงนี้ก็คือที่มันวิ่งได้เท่ากันถูกไหมคะแต่จะหาส่วนต่างก็ต้องไปตรงนี้ เพราะฉะนั้นต้องใช้การลบถูกไหมคะ เราจะต้องนำเอาวันที่มากกว่าคือวันที่2มาลบวันที่1แต่เนื่องจากส่วนไม่เท่ากันต้องเปลี่ยนให้มันเท่ากันก่อนนะคะเปลี่ยนจาก เศษ2ส่วน7ให้มีส่วนเป็น21คือนำ3มาคูณก็จะเป็นเศษ6ส่วน21เสร็จแล้ว8ลบ6ก็จะเป็น2ก็จะเป็นเศษ2ส่วน21ของระยะทางทั้งหมด คำตอบก็คือวันที่2วิ่งได้ระยะทางมากกว่าวันแรกอยู่เศษ2ส่วน21ของระยะทางทั้งหมดนะคะ ทำได้ไหมคะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เมื่อนักเรียน ดู ตัวอย่างไปแล้ว แล้วยังทำลงในหนังสือแล้วนะคะให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัด 6.15 นะคะ 6.15 หน้า 18 กับหน้า 19 2 หน้านะคะ เป็นการบ้านนะคะ อันนี้เป็นการบ้านนะคะ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนคงจะพอเข้าใจนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนย้อนกลับไปดูในคลิป แล้วก็ย้อนกลับไปดู ที่ครูอธิบายไว้3ข้อนะคะ หน้า 45 หน้า 46 นะคะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ หวังว่านักเรียนคงจะพอเข้าใจแล้วก็ทำได้นะคะ ถ้าทำไม่ได้ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูใน คลิปใหม่ซ้ำนะคะ แล้วก็ ทำในหนังสือเรียนที่ครูได้ ให้นักเรียนทำไปพร้อมๆกันนะคะ ในหน้า 45 และหน้า 46 นะคะ วันนี้ก็ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ